ครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ เรามาตลาด ตลาดร้อยปีบ้านใหม่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตลาดกันครับ ว่า เอามีอะไรขายกันบ้างครับในตลาดนี้นะครับ ครับเดินเข้ามาภายในตลาดนะ อ๋อตลาดนี้เป็นตลาดริมน้ำด้วยนะ ตลาดน้ำนะ ไปทางซ้ายก่อนนะ ไปดูไปดูแม่น้ำก่อน เดี๋ยวแวะไปดูแม่น้ำแป๊บหนึ่ง ครับนี่เห็นร้านขนมก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวขอดูแม่น้ำนิดนึงครับ ครับแม่น้ำแห่งนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำบางปะกงนะครับ อ่า ตรงนู้นไกลๆเราเนี่ยจะเห็นเป็นทางรถไฟครับนู่น รถไฟเมื่อกี้รถไฟผ่านไปแล้วนะครับ ครับนี่ครับ ริมฝั่งน้ำครับ พอดีในตลาดเขาเปิดเพลงริมฝั่งน้ำด้วยนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ยต้นลำพูเนาะต้นลำพูครับ
เปิดเพลงริมฝั่งน้ำเนี่ย
ครับ
แม่น้ำบางปะกง
อ่า ครับครับเดี๋ยวเราก็ไปดูภายในตลาดกันครับ ครับตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะอ่าพ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่เปิดมาก เมื่อกี้ผมไปถามร้านหนึ่งเนาะกำลังเพิ่งจะ เตรียมของเตรียมของนะครับบางร้านก็เสร็จแล้วบางร้านก็ ยังไม่ได้เปิดเลยครับกำลังเตรียมของนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูข้างในข้างในกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเดินออกมาครับ อ๋อ ครับอันนี้ก็เป็น ไชโป๊นะไชโป๊หวานนะอ๋อที่เห็นมากที่สุดก็คือเป็นผลไม้นะครับนี่ มะม่วงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงครับ ครับ อันนี้เป็นมะม่วง ร้านนี้ก็เป็นมะม่วงเหมือนกันครับ อืม ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย เออนี่ครับ อันนี้เป็นหมูทุบเนาะใช่ไหมหมูหวานนะครับ
หมูหวานหมูหวานหมูทุบ
โอ้มีหลายอย่างเลยครับนี่ นะครับ
สามกล่องร้อยนะวุ้นใบเตย
อ่าวุ้น น่ากินครับ ก็มี อ่าของ มากมายนะครับ ครับ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็น ปลาต้มเค็มครับนี่โอ้ห่อหมกครับ
ไข่ปลา
อ่าน่ากินจ้ะนะครับนี่ ครับผมอันนี้อะไร
มะม่วงไหมจ้าถามได้นะ
ครับ
ขิงดอง
ครับและอันนี้อะไรครับเนี่ย
ปูนแดงอ่ะ
อ๋อปูนที่กินกับหมากเนาะ
ปูนกินกระหมาก
อ๋อ อ๋อครับขิงดองนะอ๋อ
ปูนโค้ยทำ
ครับ โอ้เปิดแต่เช้าเลยร้านนี้นะเปิดแต่เช้า <laughs> ฮะ
รับทราบเปิด
เปิดเช้ารับครับนะโอเคครับอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลากระพงอ่อน
ปั้นขลิบปลากระพงนะอืมอืมอืมเอา
ไม่มีน้ำมันลองลอง
ชิม
ให้ให้คนนั้นลอง
ช่วยกัน
ชิม
ครับ
ชิมหน่อยช่วยกันชิมหน่อยค่ะ
ผมผม
ชิมชิมชิมหน่อย
ครับ
เจ้าของมาเอง
ครับ
ขายมาสิบแปดปีแล้วค่ะส่วนอันนี้ขนมกล้วยมีไส้ยี่สิบบาท
ครับผมครับผม ครับ อ๋อ อ่า
อันนี้ไม่มีคนทำเลยนะอันนี้ต้องมีสวนมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ ไอไอนี้
หนูมีสวนเองค่ะ
อ๋อ สวนเองเลยนะครับนี่โอ้โห
ค่ะเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยๆจ้ะ
แล้วครับ
แต่หนูก็เลยเอามาทำเป็นไส้ยี่สิบบาท
อ๋ออ๋อ ยี่สิบบาทนะครับ
นะเนี่ย เจ้าของเอดูน่าได้
อ๋อโอ้ย
อ๋อเป็นนางสงกรานต์ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นนางสงกรานต์ด้วยเป็นนางสงกรานต์ด้วยนะครับร้านนี้อืม
ตามสีด้วย
ครับ
เอาแมสออกเลยค่ะ
อ่า
เอาแมสออกเลยค่ะ
ครับอันนี้ครับ
ว่า
อายุห้าสิบแปดแล้ว
และร้านนี้เป็น
โอ้
ห้าสิบแปดเลยครับโอ้ ผมคิดว่าสี่สิบแปด
เอาดีดีค่ะ
ครับสี่สิบแปดนะเออโอเคครับขอบคุณครับร้านนี้ครับใคร มาเที่ยววันนี้ก็ อ่ามาเชิญมาอุดหนุนได้นะครับนี่นะครับ
อร่อยค่ะ แล้วแห้งอีก เดี๋ยวไปซื้อกลับก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผมครับครับครับ
อันนี้เก็บได้เป็นเดือนเลยนะ
อืมอ่าอ่า
อันนี้หนูกล้วย อยู่ได้วางไว้จะอยู่ได้สองวัน
ครับ
แต่ถ้าเข้าตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์เพราะพวกหนูจะไม่มีแป้งเลยค่ะ
อ๋อครับก็ยังไม่เก้าโมงครึ่งครับแต่ส่วนใหญ่ก็ร้านก็จะเปิดกันครบแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแก้วเซรามิกเนาะ โอ้ก็มาหาซื้อกันแถวนี้ได้นะครับเปิดแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> ครับ ครับผมครับโอ้ข้างในสวยข้างในสวย โอ้ข้างในสวยมากเลยครับ เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ร้านนี้เป็นครับ เก็บของเก่าสวยมากเลยครับเนี่ยครับ เป็น เครื่องเซรามิกทั้งหมดเลยนะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะเป็น กระป๋อง ลูกอม เรียกว่าสมัยโบราณก็ได้ครับในยุคกลางนะครับ ยุคหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นี่แหละครับ โอ้ขายด้วยสะสมด้วยนะผมว่านะเซรามิกเครื่องเซรามิกทั้งนั้นเลยครับครับเหมาะแก่การสะสมนะครับนี่
ชิ้นเล็กๆยี่สิบบาททั้งนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับนี่อืม
น่ารักน่ารักนั้นเลยนะ เดี๋ยวขาออกมา
อ่าอ่า โอเคครับขอบคุณมากครับ ร้านขนมไทยนะ ขนมไทยครับอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อ ร้านขนมไทยนงรักเนาะ นงรักนี่เป็นเจ้าของแน่
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของใช่ไหมครับอ่าอ่าอ่าครับ
ออกงานเป็นช่วงที่เรียกว่า
อ่าวันนี้คุณพี่ก็เลยมา
เนี่ย
เป็นคน มาขายอยู่ประจำอยู่นะฮะอ๋ออ๋อครับ
แต่วันนี้ไม่ออกงานที่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับก็ขนมที่ทำเองเลยทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับ เราก็เดินเที่ยวอยู่ในตลาดที่ เข้ามาไม่ไม่นานครับเข้ามาไม่นานก็เห็น ร้านนี้เป็นอะไรขนมอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ
ข้าวเหนียวปากหม้อนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทานกับน้ำซุปจะทานกับน้ำซุปจะเหมือนเกี๊ยวน้ำนะคะแต่เป็นเกี๊ยวน้ำไส้ผัก
อ๋อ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  เหรอครับ
ทานกับน้ำจิ้มจะเหมือนขนมกุ้ยช่ายหรือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
อืมอืม ครับ
เป็นเมนูแนะนำเพราะมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันไฟเบอร์สูงค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ใยอาหารสูงนะคะ และย่อยง่ายทานง่ายด้วย
ครับ ทำกันสดไปตรงนี้เลยนะ
น้ำซุปนี่ ถ้าเราไม่ปรุงนะชิมแบบเราทานแบบซุปจืดอ่าค่ะเป็น
ครับ อืม โอเค
เมนูยอดนิยมในเวลานี้
อ๋อโอเค
ชุดหกสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
หกสิบบาทนะ
ค่ะ
อ๋อใส่กลับบ้านได้ใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาทานได้แล้วเจ๊มีตามสั่งครัวอยู่ด้านในผัดสไตล์บ้านๆเลย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ โอเคครับผมนี่
แล้วครัวเย็นที่โต๊ะ แล้วมุมนี้สวยถ่ายรูปสวย
นะครับ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ทำกันใหม่ๆ
อันนี้แป้งจะคล้ายๆ
นะครับ อ๋อ
เส้นใหญ่แต่ว่านุ่มเหนียวกว่า
ครับอ๋ออ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเมื่อกี้บอกว่าข้าวเหนียวเนื้อตุ๋นไม่ใช่
ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
<laughs> ครับมีซุปด้วยนะ
เออกะเพราเนื้อตุ๋น
มีซุปด้วยน่ากินเดี๋ยวอืมอืมอ๋อ
อ๋อน่ากินมากเลย
โอ้ครับนี่ร้านก็น่านั่งมากนะครับอยู่ข้างใน
ออกมา
นะครับ อยู่ที่ตลาด
บ้านใหม่ร้อย
ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะครับ
เจ้า
ครับฉะเชิงเทรานะ
เป็นริมแม่น้ำเนาะ
โอ้ร้านนี้น่ากิน แม่น้ำบางปะกงนะครับครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ อ๋อครับผมครับ อ๋อน่านั่งเลยนะ หิวข้าวซะแล้วตีนแล้วเนี่ย <laughs> นะ โอเคครับร้านก็น่านั่งมากเลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะออก
หกชิ้นร้อยยี่สิบ
นี่ครับไม่ต้องไปถึง
สวยงาม
ไม่ต้องไปถึงเชียงคานครับ
จ้ามะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วได้ที่หนึ่งนะมะพร้าวข้าวประกวดนะคะได้ที่หนึ่ง
อ่า ครับ อ๋อได้ที่หนึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ประกวดได้ที่หนึ่งจ้ะ
อืมครับ
อันนี้เขาข้างในเป็นมะเป็นมะตูมเนอะแปลก
เป็นมะตูมจ้ะ
อ๋อเป็นมะตูมนะ
มะตูมนะ
จ้ะ
อ๋อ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 
เนี่ยเนี่ยเป็นมะตูมเนี่ยมะตูมอย่างนี้เลยเป็นชิ้นๆเลยค่ะตูมอย่างนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็มะตูมนะคะไม่ใช่ถั่วนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
อืมมะตูมโรยหน้า
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็
จ้าจ้า กรอบๆทานแล้วทานแล้วตรงตรงนี้จะกรุบกรุบกรอบกรอบตรงนี้จะนุ่มๆอร่อยมากค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นชื่อร้านอะไรครับเนี่ยชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านไหม
ก็ไม่ได้มีชื่อร้านละค่ะ
ไม่มีชื่อร้านนะแต่ทำ
แต่ร้านขายมะขายเค้กมะตูมนะคะ
อ๋อขายนะอ๋ออันนี้ก็โอ้
จ้า
อันนี้เป็นมะตูม
จ้า
น่ากินนะ
มะตูมเชื่อม
เชื่อม
มะตูมเชื่อมนะ
ค่ะมะตูมเชื่อม
อืม
อันนี้เป็นเปลือกส้มปะคะ
อ๋ออ๋อ
เปลือกส้มค่ะเปลือกส้มค่ะ
อ๋อเปลือกส้มเชื่อม
ครับ ใครที่ชอบสายหวานก็มาแวะตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า
เขาเป็นโลโก้ของแม่ประคอง
อยู่ตรงข้ามกับ
แม่ประคองเค้กมะตูม
ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ
อ่า เนื้อตุ๋น
พูดผิดครับ เมื่อกี้เราผ่าน ทางเข้ามาแล้วนะครับก็ตอนนี้เขาจะมาถึงตลาดด้านในนะครับ อ๋อนี่เป็น ปากทางตลาดด้านในนะครับ ผมเห็นมีป้ายแล้วครับนู่น ป้ายตรงทางเข้านะครับก็จะเป็น ตรงนี้เป็นทางเข้าตลาดครับ ตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วครับ ครับ เดี๋ยวผมแวะไปทางซ้ายนิดนึงจะไปบริเวณริมน้ำครับ ตรงนี้ก็จะมี ปลาสวยงามอันนี้ มาปล่อยใช่ไหมครับอันนี้ปล่อยปลาเนาะ ครับก็จะมี ใครที่ชอบปล่อยปลาก็ต้องมาตรงนี้ครับ อ่า ครับบริเวณนู้นก็จะเป็น ป้ายตลาดนะครับ ชื่อว่าตลาดบ้านใหม่นะครับ ตลาดด้านในกันหน่อยครับ ครับก็ไม่พ้นของกินแล้วครับนี่ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรหอยจ้อปูเนาะอ๋อ
จอ จอ
หอยจ้อปูใช่ไหมครับครับครับก็ทำกันตรงนี้เลยนะอ๋อ
อืม
ครับน่ากินเลยครับเนี่ย
ขนมเบื้อง
ขนมฟักทองนะร้านนี้นะอืมเจ๊พาเจ๊พาขนมฟักทองครับผมนี่ ครับ ทำตรงนี้เลยนะโอ้น่าสนใจเนี่ยทำสวยเชียว
ด้วย
อ๋อ
เออ
ครับทำสวยมากเลยครับ อ๋อครับนี่ครับของสวยงามนี่ตรงนี้ โอ้สวยจริงเลยเนี่ย ทำหลากสีเลยนะอ๋อครับเนี่ย นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือไม่แพงครับเนี่ยสามกล่องก็ราคาตามนี้ครับ มาหาซื้อกันได้นะครับนี่ ครับส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดแล้วก็เป็น ที่อยู่อาศัยพร้อมเลยนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ จะบ่งบอกถึง ความเป็นตลาดริมน้ำ สมัยก่อนนะครับนะครับ หรือที่เรียกว่า วิถีชีวิตแบบโบราณนะครับตลาดริมน้ำกับ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อืมครับข้างในก็ น่านั่งจ้ะครับเนี่ย ครับ อันนี้น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกครูผาเนาะ ครูผาคนนี้เป็นครูผาแน่นอนเลย <laughs> ใช่ไหมครับอ่า ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นไทยปีนี้แล้วค่ะ
แล้วครับแล้วครับอ๋อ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 
เออน้ำพริกทุกอย่างนะน้ำพริกทุกอย่าง
โอ้ นะ มีหลายอย่างนะอ๋ออ๋อมีกุ้งเสียบมีแมงดาด้วยเนาะ ครับ
มีแมง
โอ้นี่
นรก มีแมงดาเผาแมงดา
นะน้ำพริกเผา แมงดา อืม เนาะ
ทำหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องซื้อแมงดานะ ว่า อ่าอีกตลาดหนึ่งนะครับ อยู่ในโซนเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นริมน้ำยาวไปนะครับยาวไปครับที่ ครับ อ่า ครับเราก็จะข้ามสะพานนะครับ อ่าบริเวณนี้มีจุด ล่องเรือด้วยนะครับนี่ ล่องเรือเข้าไปในคลองนี้ครับนี่ ล่องเรือล่องล่องไปไกลไหมครับเนี่ย
ไปกลับยี่สิบนาทีนะแต่ใช้เวลาที่วัดแล้วแต่คุณ
อ๋ออ๋อเข้าไปทางด้านนี้ใช่ไหมครับหรือว่าออกด้านนอก
เข้าด้านใน
ด้านในนะอ๋อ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 ท่าทางร่มรื่นดีนะ เออครับก็ คนละ
คนละยี่สิบบาทนะไปกลับ
ยี่สิบบาทครับคนละยี่สิบบาทไปกลับนะครับ
ครับผม
ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปากคลองนะครับนี่ก็ติดกับแม่น้ำนะครับ ก็เรา เข้ามา อีกที่หนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งของตลาดนะครับ ก็ต้องเดินเข้าไปด้านในนะครับ ก็น่ามาเดินเที่ยวครับ ครับตลาดนี้อยู่ในร่มนะครับอยู่ในร่มครับนี่ ครับอยู่ในร่ม ไม่ต้องกลัวตากแดดครับ อยู่ในร่ม
เอ็กลื้อไปตั้งเยอะมันยังหล่นลงไปได้เลย
นะครับ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับไม่เปียกแน่นอนครับ ครับตรงนี้จะเป็นลักษณะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับนี่ อ๋อ คลาสสิกมากเลยครับเนี่ย ครับ ครับ
แวะเลย
ด้านนี้ก็จะเป็น ขนมครับเนี่ยอืมนี่เป็นผักบัวเนาะอืม ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ นะครับ ขายขนมโบราณนะครับแต่ว่าคนขายไม่ใช่โบราณนะครับ <laughs> คนขายเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่ <laughs> ชิ้นละสิบห้าบาทเองเหรอ อ๋อ สิบห้าบาทสิบห้าบาทสิบห้าบาทนะครับน่าสนใจดูดูวิธีการห่อตรงนี้นะครับนี่ โอ
ได้แผ่นเกี๊ยวใช่ไหม้คะ
ได้แผ่นเกี๊ยว
ใช้แผ่นเกี๊ยวเนาะ
ค่ะเอาห่อไส้
อืมครับ ครับ เด็กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้คงทำก็ไม่ค่อยเป็นแล้วครับเนี่ย อืมก็ ใครที่ชอบก็มาหาซื้อได้นะครับที่ ตลาดบ้านใหม่ แปดริ้วครับ ฉะเชิงเทราครับ ครับและที่ขาดไม่ได้ครับ บ้าบินครับ นะครับ อันนี้มีชื่อว่าบ้าบินอะไรครับเนี่ยร้านนี้
บ้าบินบ้านยายครับ
บ้าบินบ้านยายเนาะแสดงว่ายายทำขายก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นรุ่นหลานเลยสิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่า ยายขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมานานมาก
หกสิบเจ็ดสิบปีเนาะ
ไม่อยู่แล้วครับ
<laughs> นะเหลือแต่หลานนะครับหลานก็ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วช่วงเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเนาะอืมอืมอืมสูตรเดิมที่ยายทำไว้เนาะ
ครับผม
อืมครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านของดองนะครับนี่ ครับ อันนี้ผมลืมชื่อแล้วเขาเรียกอะไรนะ
สะท้อนค่ะ
สะท้อน
ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องครับอ๋อครับครับไม่ได้ยินชื่อมานานสะท้อนทรงเครื่องเนี่ยครับ และก็อีกด้านของเรานะครับ สามแยกตรงนี้ นึกสภาพนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับอันนี้เป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟ หรือสมัยก่อนที่เรียกว่าสภากาแฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี คนมาแวะดื่มกาแฟบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านหน่อยครับ โอ้ย ร้านสวยมากเลยครับ ร้านสวย ร้านสวย
ในร้านก่อนได้นะคะ
ครับคลาสสิกมากเลยนะครับ เนี่ย โอ้ ครับ ครับ ร้าน กาแฟร้าน แปะเอ้ยเหรอ ใช่ไหมอ๋อร้านแปะเอ้ยครับ นี่ นี่นะครับ โอ้แล้วสองคน เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งคู่เลย แต่อยู่ในร้านกาแฟโบราณใช่ไหมครับ เป็นเจ้าของ ไม่ใช่ อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไรเออครับ ผมจะให้ดูมุมด้านในนิดนึงครับ สมมติว่าเรา เป็นคนชงกาแฟนะครับ แล้วคนนี้มาซื้อ นะครับ ก็จะชง นะครับ นะครับ อืม อันนี้ ที่ชงแบบคลาสสิกมากเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็ต้องมีการ ยกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าหม้อน้ำร้อนจะอยู่ข้างล่างนะอ๋ออ๋ออ๋อโอเค ครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นหอยจ้อนะกิติพงษ์ทอดมันกุ้งด้วยนะนี่ครับ อืม
ชิมได้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ ครับน่ากินเลยนะครับ
ชิมได้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับ อืม ครับ หอยจ้อน่ากินมากๆเลยนะครับ
จ้อปูเหรอคะ
ครับขอ
ทำเองค่ะอร่อย
ครับ กล่องหนึ่งก็ไม่แพงด้วยนะครับ นี่ราคาตามนี้เลยนะครับ
สิบห้า
ครับผม ครับ ผมเห็นเขาบอกว่าเตี๋ยวเรือ ต่อชามนะอ่าเตี๋ยวเรือต่อชาม
ใส่เลยสิ
ครับ
เออ
ครับ ก็ ยังไม่เสร็จครับ แต่ว่าภายในร้านคลาสสิกมากเลยครับ สวยงามนะครับนี่ ครับ ดูเก้าอี้นะครับ ครับ ได้อารมณ์ของความเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วเนาะ ทางออกแล้วครับ ถ้าใครใครรู้จักดีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับนี่ ครับ
เขาบอกว่าเนื้อข้างในมันจะเหมือนน้อยนา
อ๋อ เหรอ
ใช่
อืมไอ้ เหรอ อันนี้อันนี้ที่ต้นเองใช่ไหม เอามาจากต้นเองใช่ไหมครับ
อ๋อต้นคนรู้จักค่ะ
อ๋อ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  ไม่
ปลูกยาก
อ๋อ โอเค โอเค ครับ ลุงนึกขนมตาลตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ น่ากินกันเลยครับ นี่ครับ ขนม ครับอ่าผมออกมาจะซื้อ ต้องซื้อเขาเรียกอะไรประกอบ
มะกอกทรงเครื่องค่ะ
อ๋อประกอบทรงเครื่องครับ อันนี้ครับ
จ้ะ
ครับ ก็ได้มาแล้วนี่ครับนี่
จ้า
นะครับ
อร่อยค่ะ หักชูตรงนี้ให้ดูหน่อย
อ๋อ ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ของแท้ต้องอยู่ที่นี่ครับเนี่ยนะครับ ตลาดบ้านใหม่แปดริ้วฉะเชิงเทราครับ กล่องเท่าไหร่นะ
มีสามห้าห้าสิบพี่
เดี๋ยวเอาสามห้าแล้วกันเอาสามห้ามากล่องหนึ่งอ่าอ่า
ห้าก็พอ
คนเดียว ครับ
แล้วมันไปไหนล่ะพริกนี่
ตามที่บอกครับ
น้ำพริกบอก
น้ำพริก นะครับ
ว่าเอาอะไรเราจะกินน้ำพริกอะไร
เอ่อ พริกเผา
แมงดา
เอาแมงดา อันนี้ นี่ครับ โอ้ครับ ตักใหม่ๆเลยครับนี่ นะครับ
เต็มเลย
อ่านะครับขณะเดินออก จากตลาดนะครับเรา เจออะไรที่เราชอบใจเราก็ ซื้อติดมือออกไปเลยนะครับซื้อซื้อไปเลยนะครับ ครับเราก็มาเข้าในตลาดอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เลยออกไปตรงนี้เราก็จะไปที่ลานจอดรถนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราต้อง แวะหาอะไรกินกันก่อนครับรู้สึกจะหิวนะครับ ถ้าเราเล็งคิดว่าน่าจะเป็นร้านนี้นะครับน่าจะเป็นร้านนี้นะครับเดี๋ยวลองดูครับ เอาอะไรดีเอ่ยนะ ตามสัญญานะ เอา นี่อะไรเอ่ย
ซุปหางวัว
อ่านะไม่กินที่นี่ได้นะโอเคครับอ๋อ
อ๋อ
ครับ ครับต้องสั่งแล้วครับโอ้นี่ครับนี่ น่ากินมากๆครับเนี่ย ครับเราสั่งกับข้าวมาแล้วครับมีซุปหางวัวมี อ่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นเกาเหลาน่าจะเป็นเกาเหลานะครับก็ ขอทำให้ท้องอิ่มก่อนครับ
ต้องชิมนะเฮีย
อ่า
อ่าต้องชิมนะ
ชิมเลยกินข้าวมาแล้วเนี่ยเอาซื้อกลับบ้าน
เอากลับบ้านชุดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ากลับบ้านชุดหนึ่ง
ค่ะ พี่จัดเป็นน้ำซุปรวมรวมมิตรให้นะคะ ใส่หมดทุกอย่างกระดูกหมูขาไก่ลูกชิ้นหมูเลือดหมูนะคะ
อ๋อ
ชุดละหกสิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวเอาไป
ครับผมครับ
present ได้เลย
อ่าได้ได้ได้โอเคโอเคเอาเอาเราจัดมาหนึ่งชุด
จัดไปหนึ่งชุด
ครับ
เขาบอกว่ามาตลาดบ้านใหม่ไม่แวะร้านตุกบีเหมือนมาไม่ถึง
อ๋อครับผม
นักท่องเที่ยวอ่ะเขามาแล้วก็ให้คำนิยามแบบนิยมที่ร้านนะคะ
ครับผมครับอืมอืมอืมรับประทานที่บ้านครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับ ลงซื้อปั้นขิบใช่ไหมอ่า
เอาปั้นขีดสามแล้วกัน
โอเคโอเคครับผมครับผมเชิญครับครับ ตกลงเอาแบบไหนแบบนี้เนาะ อย่างนี้เท่าไหร่นะ
ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นี่ตัวละร้อยค่ะ
เหรอ
เอาตัวละร้อยไหม
อ่าเอานี่ก็ได้ครับเอาเอาก็มาดู ร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านใช่ไหมอ่าครับผมเอาถ้าขายยังไง
ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
นี่ละยี่สิบบาทใช่ไหม
สังขยาทำเองทุกไส้เลยนะคะ
อ๋อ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 สังขยาทำเองทุกไส้ด้วยนะอ๋อเอากี่ชิ้น เอาสักกี่ชิ้น
เอาสองชิ้น
เอาสองชิ้นสองชิ้นนะอ่า
แล้วไส้อะไรเหรอ
เอาชิ้นอะไร
แนะนำเป็นอ่าใบเตยชาไทยค่ะ signature ของร้านจะหมดทุกวันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เออ อันไหนสองอย่างอย่างละชิ้น
เอาเอาเอาที่น้องแนะนำแล้วกันนะโอเคโอเค
ด้านในก็ถ่ายได้นะคะ เป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำค่ะ
อ๋อ ร้านนี้น่านั่งครับน่ามานั่งนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น กาแฟนะครับน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นนะ อ๋อครับก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ โอ้น่ากินเลยนะครับ
เป็นไส้สังขยาชาไทย
อืม
เก่งเนาะเด็กๆทำกันเนาะ
เออใช่นะเออนะเก่งนะ เก่งเก่งเก่งเด็กรุ่นใหม่นี่
เด็กยุคใหม่
นะ อ๋อครับครับเด็กรุ่นใหม่ครับ
เก่ง สร้างรายได้เป็นตั้งแต่เด็ก
ที่ เนี่ ยที่เขาบอกว่า อ่าวัยรุ่นร้อยล้านเนาะ <laughs> นะ โอเคครับนี่ นะครับ เราก็กำลัง
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
ตั้งใจย่างแบบสุดฝีมือเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
นะครับ <laughs> ครับ ครับร้านนี้ก็อยู่ที่อ่า ตลาด บ้านใหม่นะ บ้านใหม่บางปะกงนะครับ
สาวหวานบ้านใหม่
สาวหวานบ้านใหม่ครับ อ๋อ
จ้ะมีมะนาวมะนาวมะนาวกับ
น้อง อันนี้
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
สับปะรด
อันนี้เสาวรสน้ำผึ้ง
อ่า โอเคครับ
ค่ะ
เอาไหนเอาไหน
ก็ อัน
เอานี่เอานี่ เอาหนาใส่เหลือก็จะลดเลยนะ
ที่ตลาดวัดใหม่เมืองแปดริ้วในวันนี้นะครับคณะท่องเที่ยวนะครับในวันนี้
อะไรคะ
นอกจากเดินท่องเที่ยวที่ตลาดวัดใหม่แล้วเลือกซื้อสินค้าต่างๆแล้ว
เท่าไหร่คะสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะอ่า
ฝากชมประเทศของชาตินะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
วันนี้ถ้าหากเข้ามาเมืองแปดริ้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
สักการะองค์หลวงพ่อ